สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปอไปสุภูสุขคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนครับมื้อนี้คือเก่าคือเดิมครับบ่าวคมพามาหารอยเก็บเห็ดคือเก่าครับในช่วงนี้เพราะว่าฝนตกครับนะฝนตกแล้วก็เห็ดกำลังออกครับผมต้องเฝ้าเก็บครับเดี๋ยวเห็ดสิไว้ก่อนเนาะมันสิบ่ออกนะครับช่วงนี้ก็จะมีคลิปหลายๆคนครับเพิ่นอาจจะถ่ายเห็ดแต่ว่าบ่าวคมก็อยากเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งครับว่าบ่าวคมสิได้หรือบ่นะครับในการหาเห็ดมื้อนี้ครับไปเลยครับผมนี่ครับเฮาเข้ามาป่าเฮาก็พอแล้วครับพี่น้อง นี่ ปี อุ้ยดอกสวยๆแล้วครับ ดอกแง่ๆแล้วครับนี่ หลายๆคนอาจจะบ่รู้จักครับ นี่ แต่ว่าผมเก็บมาให้เบิ่งครับ ผม เนาะนี่ น้อง ลักษณะดอกเพิ่นครับนี่หน้าออกสี อ่า ม่วงๆนิดๆเนาะ เหลี่ยๆนิดๆนะครับสายสันแล้วเหลี่ยๆเนาะ นี่ครับลักษณะดอกเพิ่นครับผม เหมือนเห็ดขอนขาวครับ เหมือนเห็ดขอนขาวเลยนะครับนี่ ลักษณะดอกเพิ่นเป็นสีครับนี่ เหมือนเห็ดขอนเหมือน เห็ดนางฟ้าแหละพี่น้องครับ แต่ว่า เพิ่นเกิดอยู่อ่าท้องโคกนะอยู่ในป่านะครับเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเพกครับนี่ แซ่บครับผมไปแกงไปหมกใส่ไข่โอ้เอาแซ่บแฮงครับผม นี่อีกทางหนึ่งพี่น้อง โอ้ยุ่มนี่ยุ่มบักแง่นะครับ โอ้ยสวยๆนะครับ ว้าพี่น้อง ดอกแง่เลยครับ ดอกแง่หนึ่งครับน้อยหนึ่งครับ ได้หลายๆพี่น้องผู้มักแกงกับแกงผู้มัก หมกกับหมกกับใส่ไข่โอ้แซ่บแฮงเลยพี่น้องแต่ว่าบ่าวคมบ่พอนึงอยู่ทางพี่ครับ ไปเอามาเบิ่งกันครับผม โอ้พี่พี่พี่น้อง นี่นี่นี่ เดี๋ยวครับเอาเห็ดพริกก่อนครับนี่ ดอกงามๆเลยครับนี่ โอ้ย ดอกสวยๆดอกงามๆเลยครับ นี่พี่น้องมองมาใกล้ๆเลยครับ เลี้ยงอะไรกันเลยครับ โอ้ นี่ไหมพี่น้อง ตรงนี้ครับ โอ้ นี่พี่น้อง จะว่าบานแล้วครับผม เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่หน้าขาว นี่ดอกแง่ๆดอกบานๆเลยพี่น้อง หนอนเริ่มที่ ทำการแสดงแล้วครับนี่ ตกหัวกลางขึ้นนี่เน่าครับผมนี่ เอามันมาครับผมไปกันยาวๆเลยครับเจอเห็ดอีกชนิดนึงเลยครับผมนี่ โอ้ดอกงามๆนะครับนี่โอ้สวยๆครับนี่ เห็ดเพิงครับ นี่ อร่อยเลยครับสิแต่ว่าเห็ดเพิงที่นี่เขาเรียกว่าเห็ดเพิงแง่นะครับถ้าเป็นอ่า ทางสารคามนะครับบันบ่อคุ้มนี่เห็ดเพิงแง่นะครับหลายพื้นที่อาจจะอาจจะบ่เอิ้นบ่คือกันไปได้นะครับผม นี่ครับผม แล้วก็ฝากไปถึงผู้ที่มัก หาเห็ดนะครับระมัดระวังด้วยเด้อครับถ้าเขา ไม่เคยรับประทานนะครับไม่ต้องเก็บมานะครับผมบางทีอาจจะ หน้าตาอาจจะคือกันครับแต่ว่าเขา ก็เคยเก็บมารับประทานนะครับแต่ว่ามันอาจจะรับประทานบ่ได้ก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเพราะว่ามันมีหลากหลายชนิดครับผมฝากไว้นำบรรยากาศครับผม เดี๋ยวครับพี่น้อง เห็นป่ะครับนี่ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับ โอ้ดอกสวยๆเลยครับโอ้ดอกโอเคครับพี่น้องผม อืม นี่พี่น้องขาวว่าไง โอ้เห็นแต่ไข่ดาขาวครับผม มันมาแล้วครับโอ้ สวยๆเลยครับดอกนี้เรามาเจอเห็ดปลวกครับโอ้ เห็ดปลวกเห็ดโคลนครับผมนี่ สวยๆแล้วครับนี่เพิ่งขึ้นครับผมนี่ โอ้ดอกงามๆเลยครับผมเห็ดปลวกเห็ดโคลนครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้อง นี่อุปกรณ์หาเห็ดเขาครับ ไม้ครับจิ้มเข้าไป เอาขึ้นครับผม โอ้พี่น้อง ดูครับเห็ดปวกเห็ดโคนเขาครับนี่ ขายังไงเลยครับนี่โอ้ งามครับผม เดี๋ยวครับผม โอ้เห็ดตะไคร้สวยๆนะครับ สองดอกครับนี่ นี่ พี่น้อง เห็ดตะไคร้สวยๆครับดอกที่หนึ่งครับ ติดกามหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้ยมีดอกนึงครับ โอ้สวยๆงามเลยครับนี่ มาแล้วครับผมดูครับผม นี่ครับ นี่คือเห็ดเพกนะครับนี่ ดูเผินๆเหมือนเหมือนเห็ดเบื่อนะครับแต่มันไม่ใช่ครับดู เราก็ดูลักษณะดอกเขานะครับนี่ นี่ ครับผม นี่เหมือนเหมือนเห็ดขอนขาวแหละครับนี่ เขาก็จะเกิดตามพวกไอ้โคนต้นไม้นะครับ เกิดตามโคนต้นไม้แล้วก็นี่ต้นของเขาครับทำไมถึงว่า เห็ดเพกนี่ครับนี่นี่คือต้นพริกนะครับเขาจะเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ก็เป็นต้นเล็กๆของเขาครับนี่ กินได้นะครับผมดูลักษณะดอกให้ดีๆครับ เหมือนเห็ดบดเห็ดอ่าขอน เห็ดขอนขาวครับเหมือนกันนะครับผม นี่ทำไม ถึงว่าเรียกเห็ดพริกเขาเขาจะเกิดกับต้นพริกแต่เกิดกับตามโคนต้นไม้นะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีเห็ดเบื่อนะครับที่เหมือนกันนะครับก็ระวังด้วยนะครับผม อุ้ยพี่น้องครับผมเจอแล้วครับเจอแล้วครับเห็ดที่เขาตามหาครับผม โอ้บานแล้วครับพี่น้อง นี่ไหม ปี๊ดพี่น้องเลย สามดอกครับยังไงเลยครับนี่ โอ้บานแล้วครับปุ่มครับมานั่นจุ่มหนึ่งครับกำลังเป็นนั่นเลยครับ โอ้ งามเลยครับนี่เห็ดละโงกเหลืองครับผม โอ้มันมาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับผมพี่น้องครับผมเจอแล้วครับนี่ เห็ดแดงครับ เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากครับผมนี่โอ้สวยๆครับนี่ครับดอกนึงครับพุทธ พี่น้องครับพี่ ครับพี่ครับมีครับโอ้ สองครับสองนี่ นี่นึงครับ ครับนี่ก็เอารถไปเนาะ แกงแซ่บผมนี่ สามดอกครับผมงามๆเลยครับนี่เห็ด น้ำหมากครับ โอ้ยงามๆไปเนาะ ครับผมเจออีกแล้วครับ โล่งๆครับแต่ว่าเป็นเลียไห้ที่พี่น้องครับนี่โอ้ยดอกผักแง่ครับเห็ดตะไคร้ครับผม เออจะว่าเท่า โอ้ โอ้ เห็ดตะไคร้พี่น้อง ก็ออกมายำแรงนี่เน่าครับผม โอ้ยดอกแง่ครับพี่น้องครับผมหมันครับครับผมพามาดูครับ เห็ด นี่ครับ ที่ไม่มีค่อยมีคนสนใจครับนี่ เขาเรียกว่าเห็ดเพกครับผมนี่ เห็ดเพกเนาะดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับนี่ โอ้โหถ้าถ้าไม่ใช่คนพื้นที่เขาจะไม่เก็บกันครับผมนี่ เยอะมากครับผม ดูครับนี่ดอกนึงนู่นดอกนึงนู่นดอกนึงไปข้างหน้ามีอีกเยอะแยะเลยครับนี่ ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่เขาจะไม่เก็บนะครับเพราะว่ามันเหมือน เห็ดเบื่อครับผมนี่ ว่าสามารถกินได้ครับแกงอร่อยรับหมกใส่ไข่เนาะ ใส่ใบเมียงรักใส่ไผ่ตูของบ้านเขาโอ้แสบขังเลยครับผม อืมพูดนะพี่น้องหลายแห้งครับ ไก่เด็ดเต็มตาเลยพี่น้องเลย มึงครับนี่ โอ้มีแต่เห็ดพริกอ่อยต่อยพี่น้อง เห็ดไข่ก็ไม่แดงนะครับผม ไข่กระเดเนี่ยครับเห็ดแดง แต่บ่หลายครับแต่ว่าเห็ดเป็นนี่หลายแห้งครับผม ไปครับเนื้อกันไปครับ เจออีกแล้วครับ อยู่ติดถนนเลยครับผม นี่พี่น้อง นี่ เห็นป่ะครับ อยู่ข้างในคุณครับ โอ้โหพี่น้อง ยางสวยเลยครับนี่ ห้อยรถไถเพิ่นไถครับ เนาะห้อยรถไถเพิ่นไถ นึกว่าสิบ่เกิดครับ ก็ยังเกิดให้ได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องโอ้ยตะไคร้ในเขียวครับนี่ ดอกงามๆครับ ดอกงามครับอยู่ข้างถนนครับนี่ โอ้ยสวยงามเฮียงครับผม หากันต่อครับ นี่แหละครับ นี่พี่น้องเห็นป่ะครับนี่โอ้ดอกไปไปครับนี่นี่ สองจุ่มนี่ครับนี่กับอีกดอกน้อยนึงครับผม เห็ดตะไคร้ครับผมโอ้สวยๆเลยพี่น้อง นี่นะครับ อืม เอานอกเก็บไปก่อนครับผมนี่ เห็ดตะไคร้ครับ โอ้มันมีดอกนอนติดมาน้ำครับเอาพอเพียงเราพี่น้อง เดี๋ยวเขาละแสบๆนะครับดูนี่ยำกรุบๆเลยครับ ครับ ฝากเป็นกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปนี้ด้วยครับผมคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับผม